สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ รถสวยๆเข้ามาอีกแล้วครับ วันนี้ก็เข้ามาอีกคันนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะ Isuzu All New D-Max นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า Z Highlander เป็น Cab โฟร์ นะ สี่ ประตูตัวสูงนะครับ ตัวนี้วิ่งน้อยด้วยนะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ รถคันนี้เนี่ย Isuzu มี minor บางส่วนนะ เปลี่ยนแปลงบางส่วนเล็กน้อย แต่ว่าเรียกว่าเป็น All New D-Max ตัวที่เปิดตัวมาในปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะ ประวัติดีนะครับ อันนี้เข้าศูนย์ประวัติมีหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้โดดเด่นยังไงนะ หน้าตาแน่นอน All New D-Max สวยงามแบบนี้เลยครับ เท่มากนะ ไฟหน้าตัวนี้เป็น แอล อี ดี Headlight นะ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น Daytime Running Light สวยๆ แบบนี้นะ ด้านล่างก็แน่นอนก็มีมาพร้อมกันเลยนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ ออปชั่นเต็มแน่นอน กระจังหน้าสวยงาม กระจังหน้าใหญ่โตเลยนะครับ เป็นกระจังหน้าที่ตั้งแต่ฝาหน้าไล่จนมาถึงกันชนด้านล่าง พร้อมกับมีเล่นตัดเป็นขอบโครเมียม เป็นสี gloss นะ สีเทาเงานะครับ แล้วก็โลโก้อีซูซุใหญ่แบบนี้ สวยงามลงตัวนะครับ อันนี้ดูแล้วแบบแหมทันสมัยขึ้นเยอะจากตัว D-Max ตัวเก่านะ ตัว Highlander เนี่ยยกสูงบ่งบอกด้วยตัวนี้เลยครับ มีโลโก้ Highlander อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับนี่ อันนี้จะได้ล้อแม็กลายใหม่นะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีจะเป็นล้อแม็กลายนี้เลยนะครับ เป็นล้อแม็กลายแบบ หก ก้านนะ เป็น หก ก้านสวยงามนะครับ มีโลโก้อีซูซุนะ ค่าสีแดงเงี้ยชัดเจนนะครับ เป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมกับยาง เป็นยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็น Bridgestone Dueler ด้วย อันนี้จากโรงงานเลยนะครับ สภาพดีตุ้มๆ เพราะว่าวิ่งน้อยวิ่งแค่ หมื่นห้าพัน เองนะครับ ด้านข้างแน่นอน Highlander มาพร้อมกับบันไดข้างแบบนี้นะครับ ตัวนี้มีแต่งกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ จาก dealer เรียบร้อยเลยใส่มาเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ ขอบประตูตัวนี้มีโครเมียมแต่งมาเรียบร้อย อันนี้ออปชั่นของ dealer เขาใส่มาให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนด้านหลังมาพร้อมกับ liner อันนี้มี liner มาด้วย เพราะฉะนั้นเรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไฟท้ายสวยงามเป็น สอง ก้อนแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะ อันนี้สวยจริง กลางคืนเนี่ยเปิดเนี่ยจะเป็นไฟ สอง ก้อนสี่เหลี่ยม แอล อี ดี นะครับ ด้านท้ายตัวที่บ่งบอกนะว่าเป็นตัวรุ่นกลางคือตัวนี้ครับ ตัว Z แล้วก็ ดี ดี ไอ Blue Power นะ อันนี้บ่งบอกว่าเป็นตัวเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power นะ เครื่องใหม่นะครับ มือจับฝาท้ายด้านหลังเนี่ยเป็นโครเมียม มีกล้องถอยแน่นอนตัว Z ก็มีกล้องถอยมาให้นะครับอันนี้พร้อมใช้ เมื่อกี้ผมบอกเรื่อง liner เดี๋ยวให้ดู liner ก่อนเลย นี่ liner สวยกริบเลย เห็นไหมฮะ สภาพ liner สวยมากนะครับ ผมว่าแทบจะไม่เคยลงของนะ เพราะเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างภายในสวย อันนี้เปิดมาแล้วให้ดูเลย เนี่ยซีลเดิมหมดนะครับตะเข็บไม่มีรอยสนิมไม่มีคราบสนิมเลยนะ เรียกว่ารถเนี่ยใช้งานในเมืองจริง อันนี้นะครับ ตัวรอย spot รอย arc เดิมหมดนะครับ สวยจริงนะครับ รถเดิมจริงนะครับ รถเนี่ยมีกันชนด้านล่างให้ อันนี้มีกันชนด้านล่าง อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ สวยงามตัวใหม่เนี่ยมันดีตรงนี้ มันมีที่เหยียบอย่างนี้ให้เลยนะ อันนี้เวลาเราเหยียบขึ้น ขึ้นได้ง่ายเลย อันเนี้ยมีมาเรียบร้อยเลยนะครับ รถกลุ่มนี้ดูด้านล่างกันนะสดจริงไม่สดจริงดูด้านล่างกันดีกว่านี่สดจริงครับดูสภาพเลยนะครับผมให้ดูเลยนะรอยคราบสนิมสนมไม่มีนะรถสวยกริบเลยนะเดิมหมดยางแน่แน่นอนไม่เคยลงพื้นนะครับถ้าเราดูนะฮะเส้นสียางยังอยู่เลยไม่เคยลงพื้นสภาพสวยจริงรถกระบะรถ พี พี วี ดูแบบนี้ด้วยนะเราจะรู้เลยว่ารถเนี่ยคันนี้โทรมไม่โทรมยังไงนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันด้านในแน่นอน กุญแจตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจแบบรีโมทนะฮะตัวนี้มันไม่ใช่เป็น keyless entry แต่เป็นรีโมทใช้งานง่ายเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงด้านในตัว Z นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับเพราะตัวเบาะเนี่ยเขาใช้เบาะเป็นหนังสังเคราะห์คุณภาพดีมากนะเนี่ยนุ่มแล้วฟองน้ำเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากเลยยังแน่นอยู่เลยนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะที่สวยเนี่ยมีโอบไปถึงไหล่เลยนะรุ่นใหม่ตัวนี้มันดีตรงนี้แหละฮะมันมีโอบไปถึงไหล่แล้วที่สำคัญเป็นเบาะแบบ Cool Max ด้วยอันเนี้ยเป็นนวัตกรรมของ isuzu นะที่เขาใช้กับเบาะรถยนต์ isuzu รุ่นกลางขึ้นไปแทบจะทุกรุ่นนะฮะตอนนี้มีเบาะ Cool Max ให้อันนี้ดียังไงก็คือเวลาช่วงที่รถจอดกลางแดดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะตัวนี้เย็นเร็วนะมันมีเบาะช่วยระบายอากาศได้ดีมากอันนี้เจ๋งเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทเครื่องก่อนเลย ผมอยากจะบอกเรื่องเลขไมล์ก่อนนะครับเพราะเลขไมล์คันนี้น้อยจริงรถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน กับอีกเจ็ดสิบเก้ากิโลนะรถปีหนึ่งวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ภายในรถเนี่ยเนียบมากเนี่ยอย่างกับรถใหม่เลยเมื่อกี้ผมเปิดประตูมาเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะแล้วก็ต้องบอกเลยเนี่ยสภาพภายในเนี่ยเนียบเลยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยนะตัวเบาะเนี่ยที่ผมบอกว่าสภาพยังดีมากนะให้ร้อยคะแนนเลยนะส่วนการดีไซน์ภายในเนี่ยดีขึ้นเยอะนะ D-Max ตัวใหม่ตัวนี้ใช้วัสดุนิ่มหมดแล้วนะครับดีมากแล้วมีตะเข็บเล่นด้วยทำให้ดูรถเนี่ยมันดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เอกลักษณ์ของ D-Max แน่นอนประโยชน์ใช้สอยเขาเยอะนะครับนี่อันนี้มีช่องเก็บของอันนี้ตามสไตล์ D-Max อยู่แล้วอยู่ที่คอนโซลด้านบนนะครับแล้วก็ช่องเก็บของมีช่องเก็บของให้อีกสองตำแหน่งเป็นแบบสองชั้นนะครับอันนี้ดีเลยนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยสวยงามนะครับเป็นจอจริงๆอะจอมันใหญ่แต่ว่าข้างในเขาใส่เป็นจอเล็กถ้าออปชั่นตัวท็อปเนี่ยจะได้จอเต็มแบบนี้เลยแต่นี่จะเป็นตัวกลางเนี่ยจะได้จอแบบประมาณสักเศษสามส่วนสี่นะฟีเจอร์ฟังก์ชันแน่นอนวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เล่นได้เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้มีเชื่อมต่อแบบ Miracast ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลยเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ใช้แอปในนี้ได้เลยเหมือนกันนะอันนี้โอเคเลยนะครับตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันตัวนี้ใช้งานง่ายนะแล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะตัวนี้มีกล้องถอยให้ปึ๊บ นี่เมื่อกี้ที่ผมบอกมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับจะเป็นกล้องถอยนะไซส์ผมว่ากำลังดีแต่เสียดายไม่มีเส้นกะระยะให้นะจริงๆน่าจะมีเส้นกะระยะให้อันนี้ไม่มีให้หน้าจอผมให้ดูอีกทีนะพลาสติกยังไม่แกะเลยอันนี้ ให้ดูรู้เลยนะครับว่าเนี่ยมันใหม่จริงนะยังไม่ได้ไม่ได้แกะเลย แล้วก็ตัวด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นที่ปรับแอร์แบบ manual อันนี้ดีคือแอร์ใช้งานได้ทนใช้งานง่ายนะครับ มีปุ่มหมุนอยู่ สาม ปุ่ม อันนี้ใช้งานง่ายเลยนะครับ ด้านล่างลงมาจะเป็นตำแหน่งของนี่ power outlet มี power outlet ให้ตำแหน่งหนึ่งนะครับ มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้ มีฝาปิดให้เรียบร้อยเหมือนกัน อันนี้ดูดีมากนะครับ ด้านล่างลงมาตรงคันเกียร์เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของปุ่มมีอยู่ปุ่มเดียวนะ เป็นปุ่มที่ใช้ช่วยในการลงทางลาดชัน อันนี้มีระบบช่วยเหลือลงทางลาดชันให้ด้วย อันนี้ดีมาก แล้วก็เกียร์ตัวนี้แน่นอนเป็นเกียร์ manual นะครับแบบหก speed ตัวล่าสุดของ Isuzu เขาเลยนะครับ ใช้ match กับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ตัวนี้ได้อย่างดีเลยนะครับ มีหก speed ให้เลย นั้นประหยัดน้ำมันแน่นอน อัตราเร่งตีนต้นดี ตีนปลายไหลๆได้นะครับ ด้านล่างลงมานี่ก็จะเป็นตำแหน่งของที่วางแก้ว มีที่วางแก้วให้ตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยอย่างที่บอกตามสไตล์อีซูซุก็จะมีนะครับ ที่วางแก้วให้อีกสองตำแหน่งด้านคนนั่ง แล้วก็ด้านคนขับนะ อันนี้เท่ากับว่าด้านหน้ามีที่วางแก้วให้ถึงสามตำแหน่งเลยนะครับ อันนี้ดีมาก เบรกมือยังเป็น handbrake อยู่แบบ manual อยู่นะ นี่คือใช้แบบ manual ได้ อันนี้รถกระบะทั่วไปก็แบบนี้แหละ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะว่าโอ้โหต้องเป็นเบรกมือไฟฟ้า อันนั้นให้เป็นรถของ พี พี วี ไปนะ ส่วนที่เท้าแขนอันนี้ใช้หนังคุณภาพดีนะ ตัดเย็บดีนะครับ ตำแหน่งก็ดีนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บของขนาดพอเหมาะพอเจาะให้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก แต่ว่าเก็บของได้ดีนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเนียนกริบเลย จะบอกให้เลยสภาพสวยจริงนะคันนี้พวงมาลัยเนี่ยแบบเรียกว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย แล้วเป็น สาม ก้านแบบสวยด้วยสปอร์ตนะครับ เป็น multifunction ด้านซ้ายเนี่ยใช้ควบคุมพวกเรื่องเกี่ยวกับจอ control ตรงจอวิทยุเนี่ยนะฮะ แล้วก็มี voice control มีวางสายรับสายโทรศัพท์ อันนี้ชัดเจน ส่วนด้านขวาเนี่ยตามไซยูสุเรื่องของ cruise control อันนี้เป็น cruise control ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีปุ่มในการใช้ควบคุมจอ information display ไซส์ประมาณสัก สี่ นิ้วครึ่งนะครับ มี information display ต่างๆเนี่ยอยู่ที่หน้าจอนะครับ คู่กับจอ analog สอง จอนะ เป็นแบบเกณฑ์มาตรวัดความเร็วกับมาตรวัดรอบ แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ สี่จุดห้า นิ้ว ใช้ควบคุมดู information display ตรงนี้ได้ อันนี้ดีมากนะครับ โดยรวมเนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้างครบ แล้วก็นั่งค่อนข้างสบายนะ position การนั่งเนี่ย Highlander ดีอยู่แล้วเพราะยกสูง ดูดีนะ แล้วก็นั่งสบายมากนะครับ เบาะก็ดีนะ โอ้ก็ชับถึงไหล่เลย เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังดีกว่าเป็นยังไงมั่ง ด้านหลังนี่ดีนะครับ อันนี้มีมือจับขึ้นมาให้ด้วยนะ แล้วเบาะด้านหลังเนี่ยก็ผมว่ามันนั่งสบายนะ เป็นหนังที่แบบเกรดดีอ่ะ อันนี้เกรดนี่เขาดีกว่าเดิมเยอะมากเลย แล้วนุ่มสบาย เวลานั่งจุดสัมผัสเนี่ยมันดี มันนุ่ม พื้นที่แน่นอนกว้างขวางนะ อันนี้ legroom headroom สบายๆเลยนะครับตีอย่างเดียวที่ผมบอกอีซูซุมันจะเบาะมันจะเตี้ย มันขามันจะชันนะ แต่ว่าก็นั่งได้เนี่ยพื้นที่ยังเหลือๆนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครับ นี่แน่นอน มีฮุกเกี่ยวของให้ อันนี้ตำแหน่งหนึ่งนะ แล้วก็มี กระเป๋าสองใบ เนี่ยดูดิ สภาพยังดีเนี้ยบอยู่เลยนะ เหมือนรถใหม่จริงๆรถคันนี้ แล้วก็ตรงกลางคอนโซลเนี่ยอีซูซุเนี่ยมีมาให้แล้วนะ ตัวกลางเนี่ยเขาก็มีมาให้เลโวไม่มีให้นะ ก็คือช่องแอร์ด้านหลังเลโวต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้น ตัวนี้อีซูซุตัวกลางมีมาให้เรียบร้อย มีช่องแอร์ด้านหลังเย็นสบาย มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ อันนี้ใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย อันนี้ไม่ขี้เหนียวนะ ออปชั่นดีมาก แล้วก็แน่นอนมาพร้อมกับ Live Sound System ด้านบนหลังคา อันเนี้ยผมว่าเขาจัดเต็มกว่าเจ้าตลาดนะ เทียบกันแบบรุ่นกลางต่อรุ่นกลางเนี่ยไอเนี่ยไม่ขี้เหนียวเลยให้เยอะเลยนะ แล้ววัสดุที่ใช้ดีด้วย ตรงที่เท้าแขนมีมาให้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มีดีเลยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งด้วย อันนี้เดินทางสบาย ผมบอกให้เลยนะ เหมือนนั่ง พี พี วี เลย ไซส์แบบนั่งสบายมากเลยนะครับ เป็นรถครอบครัวได้อย่างดีเลย เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง เบาะ ด้านหลังที่เขา มีความอเนกประสงค์ในการพับได้เช่นกันนะ อีซูซุไม่ลืมเรื่องนี้นะครับ อันนี้ พับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ง่ายได้นะครับ เกี่ยวเข้ากับคอนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ เราเพิ่มพื้นที่ได้นะ เวลานั่งสองคนอยากเก็บของ ใช้ได้ พับแบบ หกสิบ สี่สิบ เก็บของเพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นข้อดีของรถกระบะสี่ประตูนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันว่าเป็นยังไงกันบ้าง เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้แน่นอนที่เมื่อกี้ให้ดูนะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับ สภาพห้องเครื่องสวยจริงนะ สวยกริบเลยคันนี้ติไม่ออก ต้องบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้ดีมาก เป็นเครื่องที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะ ตั้งแต่ปลายอายุของ Isuzu D-Max รุ่นที่แล้ว ตัวใหม่นี่ใช้ต่อเนื่องเลยนะครับ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ประหยัดน้ำมัน จุดขายของ ดี ดี ไอ Blue Power เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นี่คือประหยัดน้ำมันมาก แล้วเขาเคลมเลยประหยัดที่สุดในคลาสเลยนะครับ ในรุ่นเดียวกันของทุกยี่ห้อ ตัวนี้เครื่องนี้ประหยัดสุด อัตราเร่งอาจจะไม่ปูดปาดเหมือนกับหลายยี่ห้อนะ แต่ถ้ารอบมันได้ขับยาวๆเนี่ยก็ขับได้ดีนะ ไม่ได้แพ้ใคร เพียงแต่ตีนต้นอาจจะสู้เขาไม่ได้หน่อย เพราะเครื่องเขาเล็กกว่า แต่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเลยในตลาดนะครับ maintenance ง่าย ค่าบำรุงรักษาต่ำแน่นอน อีซูซุนี่คือจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับ โครงสร้างรถเป็นไง โครงสร้างรถอ่ะไม่ต้องบอกเลย สวยกริบเลย โคตรสวยเอางี้ดีกว่า เนี่ยน็อตเดิม โครงสร้างเดิมหมดไม่ต้องโฆษณาแล้ว สวยจริง คันนี้สวยมากเลยนะครับ ก็เรียกว่าใครหารถกึ่งกึ่งป้ายแดง คันนี้คุ้มมากเลยนะครับ เพราะรถตัวนี้เป็นรถปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะ พูดง่ายๆ รถปีหนึ่งอ่ะ วิ่งอยู่ หมื่นห้าพัน ประวัติดีเจ้าของเดียวคุณหาที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากัน ราคานั้นนี้คุ้มครับ เพราะว่าออกห้างเนี่ย แปดแสนเก้าหมื่น นะ คันนี้รถเกือบ เก้าแสน นะครับ รถป้ายแดงเนี่ย แล้ววันนี้เนี่ย หมดงาน Motor Expo ไปแล้วรอรถ ของรอแน่นอนนะครับ จ่อคิวรอคนที่จะใช้รถปลายปี ผมว่าจะหารถวันนี้ไม่ทันละ มาดูรถที่นี่ดีกว่านะครับ เพราะคันนี้เหมือนได้ป้ายแดง warranty ห้างอยู่ครบหมดเลยนะครับ เหมือนคุณซื้อรถออกห้างเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะ ราคาเป็นยังไงมาดูกันนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น วันนี้เราขายแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดไปแล้วแสนสอง ประหยัดไปแล้วแสนสองแน่นอนนะคันนี้นะ margin รถใหม่ถ้าไม่มีอะตอนนี้คุณมาเอาคันนี้ดีกว่านะออปชั่นเขาจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับแล้วสภาพรถเนี่ยคือรถใหม่ดีๆนี่เองใครอยากจะได้รถคันนี้รีบเข้ามาจับจองกันนะครับ โดยเฉพาะเดือนธันวาคมนี้นะผมมีแคมเปญพิเศษให้ด้วยแน่นอนรถคันนี้ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เพราะยอดจัดเต็มๆล้นๆนะครับ แล้วผมมีโปรโมชั่นช่วยคุณลูกค้าผ่อนให้อีกหกเดือนเต็มนะสี่ประตูผมช่วยผ่อนให้หกเดือนเต็มเลยเอารถกลับบ้านนะเอารถไปเที่ยวเอารถไปใช้ช่วงปีใหม่นี้นะครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยเอาละรถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราก็ฝากคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อช่องทางฝ่ายขายมีช่องทางการติดต่อฝ่ายขายด้านล่างพร้อม คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากคุณลูกค้าติดตามช่องผมแล้วก็ช่วย Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านติดตามครับสวัสดีครับ